เอาละครับขอสวัสดีนานานะครับวันนี้จะออกไม้เก่าครับลม บรรยากาศลม ลมนะครับ ไปกับไต่นนครับมันนี้ ออกไปแถวนู้นแถวไกลๆบางแถวๆบาง นะฮะยิงปลาชะโดครับ ว่าโมโหว่าสิหมานบ่ รอชมนะครับว่า ปลาจะเจอกันบ่ครับ นะครับ ตรงที่จะไป ตรงนู้นครับ โอเคครับ กราบขอสวัสดีพี่ๆน้าๆพี่ป้าน้าอาทุกคนนะครับ ที่เข้ามา รับชมในช่องสัมมะปี๋ลูกอีสานนะครับ วันนี้มาขึ้นห้างนั่งห้างนะครับ นั่งห้างยิงปลาโดครับ ยิงปลาโดบรรยากาศโอ้ยลม ลมแห้งครับลมเย็นหนาวพร้อมนะครับ บรรยากาศรอบข้างนะครับ location อยู่ทางห้างนะครับ ตอนนี้ผมนั่ง ห้างอยู่บนห้างสูงครับ ลมก็หนาวขนาดเลย ขอขอบคุณนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมก็ขอกำลังใจ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจนะครับสำหรับ ท่านใดที่เข้ามา เยี่ยมเป็นกำลังใจเดี๋ยวผม ตามไปทุกบ้านนะครับ ตามไปให้กำลังใจเหมือนกันนะครับ บรรยากาศลมหนาวขนาดครับ หนาวก็ต้องสู้นะครับ นักล่าต้องสู้ครับ เสือนี่เสือตกปลาครับ แต่ว่าหันมาขึ้นห้างยิงปลาครับยิงนกตกปลาครับ เอาไปถึงสองอย่างนะครับ บรรยากาศเรือจะไปไสมองครับ โน่นตรงนู้น กำลังขี่ไป ชาวประมงนะครับ ชาวประมงจะไป วางอวน หรือว่า ไซมองนะครับ วางอวนวางข่ายไซมอง นะครับ กำลังขี่ออกไปชาวประมงวิธีชาวประมงมันเย็นแล้วครับ ผมมาได้เช้าๆนะครับ มาแต่ตอน ช่วง ออกจากบ้านน่าจะโมงกว่าๆนะครับ ไป โมงกว่าๆตอนนี้ก็ราวๆ4 โมง4 โมงเย็นนะครับ ใช้ความอดทนสุดๆครับ เพื่อจะได้อาหาร แต่ละวันแต่ละมื้อครับ ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ ไม่จิบนะครับ ลอยขึ้นมาโชว์ตัว ข้างล่างนะครับไม่ขึ้นจิบ ตัวขาวนะครับ ลมแรงมากครับวันนี้เสียงเบาขออภัยนะ ลมแรงนะครับ เสียงอาจจะเบาไปนิดนะครับมัน ลมแรงมากครับ ขึ้นมาแต่ไม่จิบนะ ลืมปลดเซฟ จิบหาย ลืมปลดเซฟนะครับช็อตเมื่อกี้นี่ลืม ขออภัยนะครับ ปลาลอยขึ้นมา ลืมปลดเซฟเฉยเลย ตัวขาวๆ จะทิ้งแล้วมันจะทิ้งแล้ว
เอารู้จักไปแล้ว
สักแนวนี้นะ มาแล้วครับเมื่อหมดมาแล้วสายจวดนะครับสายจวด มาแล้วครับ เขาแบบ แม่นแม่น นี่นะ หาทางเข้าครับ หาทางเข้าแล้ว มีทางเข้าครับ มันหกหลาย มาแล้ว จวด มาแล้ว แล้ว พอดีเลย มาฮอดแล้ว สายมุด <laughs> เป็นแต่เห็นหุงอยู่บ่ล่ะ เป็นแต่เห็นหุงอยู่บ่ล่ะ <laughs> ไปจักตัวมา
มันอยู่ซื่อไร
หม่องเก่า หม่องเก่า
เก่า ว่าสิได้ถิ่มก้อนหินลง
นี่ละ หม่องค้างเรือนั่นละโลด
บ่มานำกูทหาร
ลงไปแล้วครับ มุดไปแล้ว ใส่ปั๊มนะครับ น้ำมันเลิกหลายครับ น้ำลึกนะครับ น้ำลึกหรือว่าน้ำลึกนะครับ นี่ครับ บ่ได้ครับ ต้องมุดตาเปล่ายังบ่ได้เลย รอชมรอลุ้นนำกันนะครับ ว่าจะเจอเร็วหรือนานเจอ น่าจะเจอแล้วครับ ขึ้นมาแล้ว มาแล้ว ว้าว ขึ้นมาแล้วครับ คนขึ้นมาแล้ว เจอปลาอยู่บ่ เจอแล้ว ว้าว ตัวบักใหญ่เลย ฮ่าฮ่า เยี่ยมครับ เยี่ยม เยอะเลย ครับ